นี่คือผมเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถ้าบอกใครๆว่ามี Sixpack ครั้งแรกจากสูตรที่กินวิปครีมทุกวันได้เนี่ย น่าจะมีคำถามเพียบเลย ทำยังไง วันๆกินอะไรบ้าง และสุขภาพเนี่ยจะพังไหม คลิปนี้จะเล่าประสบการณ์การทำสูตร diet ที่ผมใช้ในการมี Sixpack ครั้งแรกให้ฟัง รีวิวข้อดีข้อเสีย และเปิดเมนูให้ดูแบบหมดเปลือก ดูคลิปนี้ให้จบจะเข้าใจ Ketogenic Diet มากขึ้น และเลิกกลัววิปครีม นี่คือผมตอนอายุ สิบห้า ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หนัก หกสิบ กิโล หุ่นผอมๆ แต่มีพุง มีนม และโดนบูลลี่ ผมตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้กลายเป็นเด็กอายุ สิบแปด ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีใครรังแกได้ ด้วยการเล่นกีฬาต่อสู้ ยกเวทหนักๆ กินเยอะมากๆ ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ สาม ปีผ่านไปสิ่งที่ได้มาคือหุ่นบวมๆ หนัก แปดสิบห้า กิโล แต่แข็งแรงมากตามหลักจิตวิทยาของ Maslow's Hierarchy of Needs เมื่อคนเรารู้สึกปลอดภัยแล้ว สิ่งต่อไปที่จะตามหาก็คือการยอมรับจากสังคมและเพศตรงข้าม มีวันหนึ่งผู้หญิงที่ผมชอบเขาบอกว่าชอบคนมี Sixpack เป้าหมายของผมตอนอายุ สิบแปด ก็คืออยากลดไขมันให้หุ่นดูสวยงามตามบรรทัดฐานที่ผู้หญิงชอบ เพื่อจะได้เลิกเป็น Virgin สักที ในบ้านเราสมัย ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยแนวทางลดความอ้วนเต็มไปด้วยความเชื่อผิดๆที่บอกต่อต่อกันมา ผมเคยซื้อหนังสือลดความอ้วนมาทำตาม เขาบอกให้อดอาหารให้แสบท้อง เพราะตอนแสบท้องเนี่ยร่างกายกำลังใช้ไขมัน คิดๆดูโลกก็ไม่ได้เปลี่ยนไปขนาดนั้น เพราะปัจจุบันก็ยังมีคนเชื่อแบบนี้อยู่ ผมพยายามหาข้อมูลโภชนาการจากเว็บต่างประเทศ ทำให้เจออาจารย์หลายคนที่เปิดโลก หนึ่งในนั้นชื่อไลออนแมคโดนัลด์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรวิทยาการออกกำลังกาย เขียนหนังสือโภชนาการมาหลายเล่ม และเป็นคนกวนตีนกวนตีนชอบตั้งกระทู้ท้าทายความเชื่อ หนึ่งในดราม่าตอนนั้นคือเขาบอกว่าช่วงที่ลดไขมันเนี่ยกินวิปครีมและของมันๆได้ ซึ่งมันขัดกับทุกสิ่งที่เราเคยได้ยินคุณหมอพูด บ้าเปล่า ถ้าทำแบบเนี้ยคอเลสเตอรอลพุ่งแน่ๆ เออเจ๋งว่ะวัยรุ่นชอบ สูตรโภชนาการที่ให้เรากินไข่แดงกินวิปครีมและของมันๆได้นะเขาเรียกว่า Ketogenic Diet ซึ่งเป็นการกินแบบเน้นไขมันเยอะๆ แต่กินแป้งน้อยมากๆ การกินแป้งน้อยๆ จนต่ำกว่าประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานในแต่ละวันทำให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า ketosis ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายเอาไขมันมาใช้ได้ดี รู้ไหมว่าการกินแบบนี้มันมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยก็มีการวิจัยเรื่องการใช้ Ketogenic Diet เพื่อรักษาโรคลมชักต่อมาในยุค เจ็ดสิบ และ แปดสิบ คีโตเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆในกลุ่มคนเล่นกล้าม เพราะมีนิตยสารเล่นกล้ามเริ่มพูดถึง พอมันเริ่ม mass ก็เกิดการแพร่หลาย และแตกสายกลายเป็นสูตรต่างๆ มากมาย จากที่ผมทดลองด้วยตัวเองและศึกษามาทุกสูตรเนี่ยขอแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่กินแป้งน้อยมากๆ หรือว่าทำคีโตติดต่อกันนานๆ และอีกแบบคือกลุ่มที่ทำคีโตสลับกับการกินแป้งเป็นบางช่วง ปัญหาของการกินแป้งน้อยๆติดต่อกันนานๆเนี่ยคือมันไม่เหมาะกับคนที่ยกเวทหนักๆ หรือว่าเล่นกีฬาเยอะๆ เพราะคนที่เล่นกีฬาพวกนี้ต้องใช้แป้งเป็นแหล่งพลังงานหลัก สูตรที่ผมใช้ตอนเป็นวัยรุ่นจึงเป็นการทำคีโตสลับกับการกินแป้ง เรียกว่า Anabolic Diet มาจากหนังสือจากปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า เขียนโดยดรมาริโอ ดิปาสควาเล่ซึ่งเป็นหมอ นักยกน้ำหนัก และนักเพาะกาย จุดขายก็ตามชื่อเลยครับ เป็นการกินเพื่อให้ร่างกายเกิดสภาวะ anabolic โดยที่ไม่ต้องฉีดหรือว่ากิน Steroid ดรดิปาสควาเล่บอกว่าการกินไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันช่วยทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนตามธรรมชาติได้ดีโดยที่ไม่ต้องใช้สารกระตุ้น วัยรุ่นได้ยินคำนี้ก็หูผึ่งเลยครับ เฮ้ยเจ๋งต้องลองแล้วล่ะ การกินแบบ Anabolic Diet ในวันธรรมดาเนี่ยพลังงานส่วนใหญ่จะมาจากไขมัน เพื่อให้เราอยู่ในสภาวะคีโตซิสได้ อาหารที่กินหลักๆ ก็คือเนื้อสัตว์ติดมัน เนื้อแดง ไข่ทั้งฟอง ชีส น้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง แล้วก็ผักที่มีแป้งน้อย ในแต่ละวันเพื่อให้เราได้สารอาหารครบ ผมจะทำเมนูเป็นบล็อก เอ บี ซี ที่ได้พลังงานพอๆกัน และเอามาประกอบร่างเป็น หนึ่ง วันตามความต้องการ ช่วงไหนที่เบื่อเมนูแบบฝรั่งก็สามารถเปลี่ยนวัตถุดิบให้อิงกับบ้านเรา ซึ่งราคาก็ถูกกว่าด้วย และถ้าวันไหนอยากกินขนมนะเหรอ จะเอาวิปปิ้งครีมมาดื่ม หรือจะบีบใส่ปากก็ได้ไม่อ้วน พูดจริงๆนะครับ ไม่ได้ประชด ทีนี้เพื่อให้เรามีแรงไปยก weight หนักๆได้ และอยู่ในสภาวะ anabolic เนี่ย ใน weekend ก็ต้องเป็นการเติมแป้งเยอะๆ กินคาร์โบไฮเดรตประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานในแต่ละวันที่เหลือเป็นโปรตีนและไขมัน การทำคีโตสลับกับการ carb load แบบเนี้ยเขาเรียกว่า Cyclical Ketogenic Diet หรือว่า CKD เป็นการเข้าสู่สภาวะคีโตซิสแบบเป็นวัฏจักรสลับกับการกินแป้งทำให้เราได้ประโยชน์จากการเผาผลาญไขมัน และก็สามารถที่จะมีแรงเยอะๆไปเล่นกล้ามได้ นี่คือหุ่นผมหลังจากทำ Ketogenic Diet และ Anabolic Diet มาเป็นปี ผมรักษาหุ่นแบบนี้ไว้ได้หลายปี โดยแทบไม่ได้กินอาหารเสริมหรือว่าใช้ตัวช่วยอะไร สิ่งที่ทำให้ผมรักษาผลลัพธ์เอาไว้ได้ คือการที่ผมทำงานในร้านอาหาร จากนั้นก็ไปทำงานบนเรือสำราญต่อ การทำงานในธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยมันทำให้ผมสามารถหาชีสไส้กรอกและเบคอนกินได้ค่อนข้างง่าย แต่พอเราเปลี่ยนงานที่ทำเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าการทำตาม diet นี้ทำได้ยากมาก นอกจากหุ่นที่ lean การทำ Anabolic Diet ยังทำให้ผมสามารถยก weight หนักๆได้ ผมเจาะเลือด before แล้วก็ after เอาไว้ด้วย ผลก็คือไขมันดี เอช ดี แอล เพิ่ม แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ลดต่ำมากๆ จนหมอตกใจ ข้อดีของการกินแป้งน้อยระหว่าง weekday มันทำให้ผมไม่ง่วงระหว่างวัน แต่มันก็มาพร้อมกับข้อเสีย คือทุกๆ weekday เนี่ยผมจะตั้งหน้าตั้งตารอคอย weekend วันๆหมกมุ่น คิดแต่ว่าเมื่อไหร่จะได้กินแป้งสักที และในวันที่ได้กินแป้งเนี่ยก็มักจะตะบะแตกกินเยอะกว่าที่วางแผนเอาไว้ หรือไม่ก็ไปกินแต่ขนมเยอะมากๆทำให้ชีวิตไม่ค่อยสม่ำเสมอ เหมือนต้องคอยประคองอะไรบางอย่างที่เปราะบางไว้ตลอดเวลา ปัจจุบัน สอง สูตรนี้ไม่ตอบโจทย์สำหรับผมแล้วครับ เพราะผมอยากทำอะไรที่มันไม่ต้องมาสร้างกฎเกณฑ์ให้กับตัวเอง แค่ทำงานเนี่ยก็เหนื่อยชิบหายแล้ว ขอทำสูตรที่มันทำง่ายกว่าและสม่ำเสมอดีกว่า ถึงแม้ว่าการกินไขมันเยอะๆอาจจะช่วยให้ฮอร์โมนเพศชายสมดุลขึ้นดีขึ้นได้ แต่มันก็ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะช่วยให้เราเป็นยอดมนุษย์ได้ ถ้าอยากได้ anabolic สุดๆเนี่ยก็ต้องศึกษาเรื่อง Steroid ถ้าอยากให้เล่าเรื่องนี้เม้นมาบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบเป็นสารคดีเลย สุดท้ายคลิปนี้อยากสรุปว่า Ketogenic และ Anabolic Diet เนี่ยมันก็เป็นสูตรที่โอเค ถ้าคุณทำแล้วมีความสุข แต่ต้องย้ำว่ามันไม่ได้ดีไปกว่าแนวทางอื่นๆ บทเรียนจากคลิปนี้คือสูตรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับเราในแต่ละช่วงชีวิต แต่สูตรที่ดีสำหรับผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสำหรับคุณ ในชีวิตนี้ผมทำสูตรโภชนาการมาแทบจะทุกสูตรแล้วครับ ถ้าอยากให้เล่าสูตรอื่นๆ แบบเจาะลึกเม้นต์มาบอกกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ